สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยกับรายการ MAX4 วันนี้เราจะคุยในเรื่องของการกรีดยางช่วงเวลาปกติและช่วงผ่าแล้ง สูตรกรดหยอดยางก้อน MAX4 กันนะครับ วันนี้นำเสนอในเรื่องของการใช้สูตรผสมกรดหยอดยางก้อน MAX4 เพื่อประโยชน์กับพี่น้องชาวสวนยางทั่วประเทศกันเลยนะครับ
อันนี้พันสองห้าหนึ่ง
ไอ้ไอ้นี่น่าจะปลูกอันนี้ปลูกปีที่สามปีถัดมานั่นเนี่ย
เหรอฮะ
ฟังพุ่น
นี่ประมาณกี่ปีแล้วครับเนี่ยสองห้าหนึ่ง
ฟังที่ติ๊กปลูกเอ้ยไอ้กรีดนั่น
ไอ้นี่น่าจะปลูกปีห้าสอง
ปีห้าสอง
ไอ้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 พวกนั้นห้าหนึ่ง
อื
มิถุนาสิงหาและอันนี้มาห้าสอง
ม อืมสองห้าหนึ่งเปลือกเขานุ่มดีนะเปลือกเขาชื้นดีนะ
ครับ
เปลือกเขาอมความชื้นดี
ตอนเบิกใหม่
มืดก็เนี่ยบ่บ่ได้ตัดหญ้าโอ้
น้ำเนี่ยมันตัววนอยู่แล้วการละลายเนี่ยพี่ผมก็แค่โรยๆไปอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็ละลายแล้วนะภายในไม่กี่วิเนี่ยมันมันไม่เดี๋ยวมันไม่ไปนอนก้นให้พี่หรอกมันก็ไปอย่างนี้แล้วนะถ้าเราไปโรยๆแบบนี้นะเราไม่ได้ปุ๊ลงไปอะนะเนี่ยมันมันก็ค่อยๆไปของมันแต่ไม่เกินห้าวิไม่เกินห้าวิที่ผมละละลายไปกับพี่เนี่ยแต่ตอนนี้น้ำมันวนไปด้วยใช่ไหมเพราะมันมีอ่าเพราะมันมีไอ้น้ำข้นเนี่ยไอ้ตัวน้ำข้นเนี่ยมันก็จะแกตีฟองอากาศไปด้วยใช่ไหมนั่นแหละแค่นี้พี่เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ยแค่เปิดฝามันยังละลายเลยแล้วพี่ว่าน้ำอย่างนี้มันจะไม่ละลายได้ไง
อืม
อ่ะแล้วพี่
น้ำเอาน้ำออกก่อน
อ่ะ
หมดแล้วเนี่ย
อ่ะ
อุ้ยพี่ขอโทษขอโทษ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
หมดแล้วเนี่ย
มันก็แต่มันยังไม่อ่าแต่สูตรมันต้องน้ำสองร้อยลิตรใช่ไหมแต่พี่รู้ไหมเนี่ยมันละลายหมดแล้ว
อืม อืม
และและอันเนี้ยก็ไม่มีละหมดแค่เอามาเปิดฝาว่ายังเป็นน้ำเลย
หมด
อ่า
หมดแล้วอะไรหมดแล้ว
ไม่ได้
ใช่ตอนนี้เราใส่น้ำพี่ใส่ให้มันเต็มให้มันตามสูตรมันให้มันวนเนี่ยแล้วก็มือเราเนี่ยมือเราก็อย่างนี้พี่มือเราก็คนอย่างเงี้ยนะให้น้ำมันวนไว้หรือไอเนี่ยมันดันมันก็วนไว้ใช่ไหมแล้วก็พอเต็มปุ๊บเราก็เอาฝาปิดจบแล้วมันง่ายมากมันมันไม่มีอะไรจะง่ายไปกว่านี้นะ
มันก็เหมือนน้ำเปล่าไม่มีกลิ่นไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มีกลิ่นไม่มีอะไร คือถึงบอกว่าต้องหาอะไรปิดไงกลัวเขาจะเวลาหยอดยังไงฮะพี่ลองหยอดให้ดูให้
นี่หยอดหน่อยเดียวเนี่ยผสมมาหน่อยเดียวเนี่ยจับตัวแล้วเห็นไหม
ฮะมันไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผมเนี่ยจับตัวแล้ว
หยอดนิดเดียวนี่นะ
ครับผม ไม่ต้องใส่เยอะ
ไม่ต้องใส่เยอะ
ครับใส่เยอะมันจะนิ่มไป
เหรอ
ครับผม
โอ้โห
ผมทำมา ลองทำมาทุกอย่างอย่างแล้ว
ลองมาทุกอย่างนี่คือ
อันละไอ้กรดตัวเนี้ย ว่าทำยังไงมันมันถึงจะแข็งตัวเร็วไงเทตัว
อืม อ๋อ จนชำนิชำนาญแล้ว
สู้ฝนได้ ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลย อ่ะเดี๋ยวลองไปดูต้นใหม่กันพี่
ตัวนี้ก็ยังไม่ไม่เยอะ
อ๋อนี่ยังไม่ค่อยเต็ม
ตัวนี้มันออกนิดเดียวเห็นไหมมันมันก็เริ่มจะเหนียวแล้ว
อุ้ยพี่มันไวนะ
ฮะเริ่มเหนียวแล้ว เราต้องเอานี่เพื่อใส่ให้ทับนี่
ครับ
เห็นไหมมันแต่นี่มันครับมันก็จับกัน
อ๋อแล้วก็เพิ่มเนื้อ จับกันเพิ่มเนื้อไป
ครับผม
อืม
น้ำหนักมันก็จะดีกลิ่นก็ไม่เหม็น
อืม กลิ่นก็ไม่เหม็น
ครับ
กี่วันแล้วเนี่ยพี่ที่ที่กรีดมาที่ใส่มากี่วันละ
นี่สี่วันนี่
เหม็นไหม
ไม่เหม็นเนี่ย เมื่อก่อนมันเหม็นเดี๋ยวนี้มันไม่มีไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่นเลย
ครับผม
อันนี้คือความดีของเขาใช่ไหม
ครับผมครับ
นอกจากจะจับตัวดี ได้น้ำหนักดียังไม่มีกลิ่นเหม็น
ได้น้ำหนักดี ครับผม
ในสวนยางเดินมานี่หอมเลยไหมในใน
อ่าเนี่ยมันไม่มีกลิ่นนะธรรมดาต้องมีกลิ่นเหม็นเลยนี่
สี่วันเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้โห สุดยอด
สุดยอดจริงๆนะ
นี่นะครับ ใช้กรดยาง สารจับยาง บวกน้ำกรดฟอร์มิก หนึ่งต่อหนึ่ง รู้สึกว่าน้ำยาง แข็งไวแข็งตัวเร็ว ดูอีกต้นนะครับ
กรณีนี้ผมคงจะต้องมาพูดในเรื่องของ หน้าฝน หรือฝนหลงฤดู เนื่องจากพายุเข้าประมาณนี้นะครับ ถ้าเราได้ทำการใช้ กรด หยอดยางของ แม็กโฟ แล้วนั้น สิ่งที่จะได้ก็คือจะช่วยในการทำให้เรามีเนื้อยาง ขายได้ตลอดเวลา เพราะเวลาที่เราทำการหยอดกรดยาง ลงไปในถ้วยยาง เขาก็จะทำการแยกเนื้อแยกน้ำให้กับเรา ได้ทันทีครับ ทำให้เรานั้นมีเนื้อยางขาย ในยาม หน้าฝนหรือในยามฝนหลงฤดูได้ดีเป็นอย่างดี นี่คือข้อดีของการใช้กรดหยอดยางของ แม็กโฟ นะครับ การหยอดกรดยาง ของ MAX4 ในช่วงของฝนหลงฤดู จะหยอดก่อน ที่ฝน ตก หรือหลังฝนตก แล้วก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ ความสะดวกและ ปริมาณของน้ำฝนที่ตกใส่ถ้วยยางนะครับ ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็ลองใช้กรด หยอดยางไปหยอดดูนะครับ จะทำการแยกเนื้อแยกน้ำ จากน้ำฝน ได้อย่างดีครับ ก็จะทำให้เรามีเนื้อยางก้อนขาย ได้ตลอดเวลาดังภาพที่หรือคลิปวิดีโอที่ นำเสนอมานี่นะครับ สำหรับเนื้อยาง ที่จะได้จะมากหรือจะน้อย ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำยางที่ไหลลงถ้วยยาง นะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราได้กรีดยางไปแล้วนานขนาดไหน เมื่อมีน้ำยางมาก เราก็ได้เนื้อยางมาก แล้วก็เทน้ำทิ้งไปนะครับ นี่คือการแยกเนื้อแยกน้ำจาก น้ำฝนที่ตกใส่ถ้วยยางครับ ก็จะเห็นตามภาพที่เราสาธิตให้ดูเลยนะครับ มาดูข้อเปรียบเทียบกันนะครับ กรณีที่ฝนตกใส่ถ้วยยาง แต่เราไม่ได้ใช้กรดหยอดยางแมคโคร หรือหยอดกรดยางแมคโครไม่ทัน ก็คงจะต้องสาด น้ำฝน หรือน้ำยางทิ้ง อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นี่คือการเปรียบเทียบข้อมูลให้กับพี่น้องชาวสวนยาง ที่ ดูรายการของ แมคโคร การเสียโอกาสในการกรีดยางในแต่ละครั้ง มันค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ ถ้ากรีดแล้ว ฝนตกใส่ถ้วยยางแล้ว เราก็ไม่สามารถจะนำเนื้อยางมาขายได้ มันก็เป็นเรื่องที่ กรีดยางฟรีกันไปเลยนะครับ ก็อยากจะฝากไว้กับรายการ แมคโคร ให้ทุกท่านได้ติดตามในผลงานของ แมคโคร และตัวช่วย ถึงจะเป็นการปิดทองหลังพระ แต่ก็ทำให้ทุกท่านมีรายได้ได้นะครับ กรดหยอดยางก้อน MAX4 ฝนตกใส่ถ้วยยางก็ไม่กลัว มีเนื้อยางขายแน่นอน ก้อนยางแข็งตัวไว ใช้แล้วดีจริงๆ ก้อนยางมีน้ำหนักดี เนื้อยางไม่มีกลิ่นเน่าเหม็น บทพิสูจน์จากการใช้กรดหยอดยาง MAX4 หลังฝนตกแล้ว เราสามารถกลับมาหยอดน้ำยาง หรือในถ้วยยางสามารถใช้สารจับยางกรดหยอดยาง MAX4 เพื่อทำการแยกเนื้อแยกน้ำออกจากน้ำฝน เราก็เก็บเนื้อยางไว้สาดน้ำเปล่าทิ้งไป แล้วสามารถเก็บก้อนยางไว้เพื่อนำไว้ขายในคราวต่อไป นี่คือผลของการใช้กรดหยอดยาง MAX4 ครับ นี่คือข้อดีที่ไม่ควรพลาด MAX4 ชุดสามสหายธาตุอาหารครบ สิบเจ็ด ชนิด สะดวกใช้ในการฉีดพ่นได้ทันที ไม่ต้องหมักน้ำก่อนนำไปใช้ MAX4 แก้ยางหน้าตาย แก้ยางไตนึ่ง น้ำยางไหลดีไหลนานไหลทน เปลือกยางนิ่ม แก้ปัญหายางหน้าตาย ลองใช้ดูครับ ไม่ใช่สาร